สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัณห์ครับ วันนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับว่า ปลาหางนกยูงเลี้ยงใช้อ๊อกซิเจน คือใช้ปั๊มอ๊อกได้ไหม หรือไม่ใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้เราจะมา เรียนรู้นะฮะ เรื่องปลาหางนกยูง ว่าเราจะใช้อ๊อกซิเจนดีหรือไม่ใช้ดีนะครับ จะมาเข้าเรื่องปลาหางนกยูงนะ ใช้อ๊อกได้ไม่อ๊อกได้เนี่ย ผมจะมาเท้าความตรงนี้ก่อนนะครับ คือจากที่ผม มีประสบการณ์นะ เกี่ยวกับเรื่องปลา ผมก็ อยู่กับปลาก็มาก็เยอะนะฮะมาแล้วก็อีกอย่างผมตกปลามาก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วผมรู้ได้ยังไงว่าปลาแบบไหน ดำรงชีวิตยังไง ปลาแบบไหนเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมมาเท้าความให้เพื่อนๆฟังนะครับ คือ ปลาในโลกนี้นะมีระบบการหายใจ นะส่วนใหญ่เลยเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภท อาจจะมีประเภท3ประเภท3ประเภท4ด้วยแต่อันนั้นเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยปลาเนี่ยระบบการหายใจของเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ1ปลาหายใจด้วยเหงือก2ปลาหายใจด้วยปอดนะครับ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับปลาหางนกยูงนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆฟังต่อนะครับ ปลาที่หายใจด้วยเหงือกนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นทั่วไปผมยกตัวอย่างให้เลยนะปลาสวายปลานิลปลาทับทิม นะครับปลาแม่น้ำเราเนี่ยนะครับ ส่วนปลาสวยงามก็จะเป็นนะ ปลาเทวดา อย่างเงี้ยใช่นะปลาหายใจด้วยเหงือกนะครับ ปลาหมอสีหายใจด้วยเหงือกนะครับ นะ แล้วก็อีกเยอะอีกหลายชนิดนะครับ ส่วน ปลาที่หายใจด้วยปอด ปลาที่หายใจด้วยปอด มีอะไรบ้างนะครับผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับปลาที่หายใจด้วยปอดเนี่ย ก็จะมีปลานะฮะ หลักๆเลย นะก็จะเป็นปลาช่อน ปลาชะโดนะครับปลาช่อนปลาชะโด นะครับ ปลากัด นะครับ พวกนี้นะ ก็จะหายใจด้วย ปอดนะฮะ แต่ การที่เขาหายใจด้วยปอดก็จริงนะครับแต่เขาก็จะมีกระบวนการของเขานะครับ โดยการนะฮะ อย่างปลาที่หายใจด้วยปอดเนี่ยด้วยการฮุกอากาศนะครับปลาพวกนี้ จะต้องขึ้นมาจิบน้ำหรือมาฮุกอากาศทุกๆแต่ว่า อาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่ง15นาที20นาทีแล้วแต่ว่า วิถีของตัวเขาของร่างกายเขาเก็บกักอากาศได้นานขนาดไหน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะครับคือเขาต้องขึ้นมานะครับจิบอากาศอย่างปลาช่อนปลาชะโด คือ นะท่านเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าปลาช่อนปลาชะโดที่เขาขึ้นมานะแล้วเขาฮุบอากาศ คือการจิบอากาศการจิบอากาศเนี่ยเข้าไปในร่างกายเขาก็จะ ไป ทำการขบวนการกลั่นกรองอากาศออกซิเจนเพื่อเอาอากาศไปฟอกเลือด นะครับเหมือนคนเรานี่นะคนเราที่หายใจอยู่ทุกวันเนี่ยก็เอาอากาศเข้าไปฟอกเลือดนะครับ ผิดพลาดอภัยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะจากที่ผมเคยศึกษามาและดูมานะครับ นะต่อครับ ปลาหางนกยูง หายใจด้วยอะไร มาเข้าประเด็น นะครับปลาหางนกยูงมาหายใจด้วยอะไรปลาหางนกยูงนะก็หายใจด้วย ปอดนะครับหายใจด้วยปอดไม่ใช่ด้วยเหงือกนะครับปลาหางนกยูงเนี่ยก็ต้องขึ้นมา จิบอากาศ มาฮุบอากาศ นะครับ เหมือนปลา ทั่วๆไปที่เขาหายใจด้วยปอดประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ เอ๊ะแล้วช่างยัณห์รู้ได้ยังไง นะเราก็มาศึกษา นะวิสัยใจคอนะครับ ผมอ่าน หนังสือมาแล้วกันฮะเพื่อนๆหนังสือมานะฮะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับ มันจะมีปลาสวยงามนะฮะที่จะมีคอลัมน์ในอินเทอร์เน็ตในอะไรแบบเนี้ย ก็จะบอกว่า5ชนิดของปลาสวยงาม ที่เลี้ยงแล้วไม่จำเป็นต้อง ใช้ออกซิเจน นะครับ นะฮะ คือ1นะครับปลากัด นะครับ2นะครับปลาสอด นะครับ3ปลาบอลลูนนะครับ4นะครับ ปลาเงินปลาทองนะครับ5แน่นอนครับปลาหางนกยูง นะครับ อันนี้เป็นข้อบ่ง ชี้นะฮะว่าปลาหางนกยูงเราเนี่ย มีขบวนการหายใจโดยการใช้ ปอดหายใจหรือการจิบอากาศการฮุกอากาศ เข้าไปในร่างกายนะครับแล้วนะ เอาง่ายๆก็เอาไปฟอกเลือดไปเพื่อให้ร่างกายเขาอยู่ได้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะ จึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วปลาหางนกยูงเนี่ยใช้ออกได้ไหมใช้ออกไม่ได้นะครับ คือผมจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆนะเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ การที่เราเลี้ยงตู้ปลา นะครับตู้ปลา แบบเนี้ย ถ้าเราไม่ใช้อ๊อกได้ไหม ผมตอบเลยนะครับได้ แต่คุณจะต้องเลี้ยงปริมาณที่น้อย ที่สุดนะครับเลี้ยงปริมาณที่น้อยที่สุด เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงเยอะๆเนี่ย ปลาจะแย่งกันหายใจ นะครับจะแย่งกันหายใจ เมื่อปลามีเยอะในตู้เนี่ยในตู้มีเยอะ ปลาก็จะแย่งกันหายใจผมบอกแล้วว่าปลาหางนกยูงหายใจด้วยปอดใช่ไหมฮะปลาหางนกยูงหายใจด้วยปอดนะครับ เขาก็จะแย่งกันหายใจซึ่งบริเวณอากาศบน ปากตู้ มันก็จะมีปริมาณเบาบางนะครับปริมาณที่เบาบางเมื่อมันมีเยอะนะปลาเยอะก็ต้องขึ้นมาแย่งกันหายใจการฮุกอากาศการเอาอากาศเข้าไปในตัวนะเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้นะครับแต่เมื่ออากาศไม่พอคุณก็จะเห็นว่าปลาจะ หอบเหนื่อยนะพยายามขึ้นมาหายใจบนอากาศนั่นแหละครับคือการที่เขาต้องพยายามเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเขา นะเพราะอากาศมันเบาบางนะตรงด้านบนมันจะเบาบางเขาก็จะพยายามดึงอากาศเข้าไป นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ในการที่เรามีปลาเยอะในตู้นะครับ แต่เราใส่อ๊อก แล้วเราทำไมเราใส่อ๊อกแล้วปลาไม่เป็นอะไร ใช่ไหม คือในตู้ลักษณะเนี้ยที่ปลาไม่เป็นอะไรเพราะว่า อ๊อกซิเจน ที่ เป่าหรือพ่นลงมาในตู้เนี่ย นะครับจะมี ออกซิเจนอยู่มันก็จะพยายามขึ้นลอย ไปในบนน้ำให้เหนือน้ำนะครับแล้วส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ในน้ำด้วยออกซิเจนนี่มีผสมในน้ำด้วยนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะนี้ทำให้ปลาเนี่ย เวลาเขาขึ้นมาหายใจ นะขึ้นมาจิบอากาศขึ้นมาสูดอากาศ เขาก็จะได้ออกซิเจนบริเวณนี้ได้เยอะนะฮะเพราะมันมีการเป่าลมลงมาเป่าออกซิเจนลงมาเขาก็อยู่ได้ ปริมาณเขาเยอะจริงนะครับแต่อากาศบนผิวน้ำเนี่ยมันก็มีเยอะ ก็เลยทำให้เขาอยู่ได้นะครับ นะ แล้วมาอีกอย่างหนึ่งผมก็จะมาบอกว่าเอ๊ะ แล้วปลาในบ่อนะครับ ปลาในบ่อเนี่ย ทำไมไม่ต้องใช้อ๊อก แล้วทำไมเขาอยู่ได้นะครับ ผมต้องเรียนกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับความหนาแน่นของปลาในบ่อเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้เยอะมากจนเกินไปเราดูตามความเหมาะสมเมื่อเหมาะสมเนี่ย ในบ่อเนี่ยบริเวณกว้างปากบ่อกว้างอากาศถ่ายเทได้ดี อากาศถ่ายเทได้ดี ก็จะมีออกซิเจนอยู่ นะครับออกซิเจนไหลหมุนเวียนไป ก็เลยทำให้ปลาในบ่อไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมถามเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะ แล้วถ้าปลาในบ่อแน่นมากๆไม่รู้จะไปไว้ไหนแน่นมากๆอย่างนั้นเราก็ต้องใส่ออกซิเจนเพื่อช่วยเขาครับแต่ปลาในบ่อเนี่ยโดยปกตินะส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตมานะ ไม่ว่าจะเยอะขนาดไหนนะก็คงจะไม่หนาแน่นแบบตัวเบียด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 กันอยู่กันไม่ได้อะไรแบบนี้ เขาอยู่ได้นะครับเขาอยู่ได้ ก็คือเป็นอันที่ว่าปลาในบ่อเนี่ย บริเวณกว้างนะครับ เขาอยู่ได้ มีอ๊อกซิเจนเพียงพอ นะครับส่วนปลาในตู้เนี่ย ถ้าเป็นปริมาณน้อยๆมีอยู่ไม่กี่ตัว เขาอยู่ได้เนี่ย โดยไม่ต้องใส่อ๊อกซิเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่ เขามีประชากรหรือจำนวนเยอะๆต้องใส่อ๊อกซิเจนให้เขานะครับเพราะเขาจะหายใจไม่ทัน เพราะว่าเขาต้องขึ้นมาเอาอากาศมาหัวอากาศเพื่อทำการหายใจ นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ผมก็ มาฝากสาระนะฮะเกี่ยวกับเรื่องปลาไว้นะครับ ผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับว่า สิ่งที่ผม เล่าให้เพื่อนๆฟังมาเนี่ยมันเป็นจากประสบการณ์ ของผมเองนะฮะ ที่ ศึกษาเกี่ยวกับตัวปลามานะฮะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมต้องขอขอบคุณฮะหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะฮะที่เขาสอนเขา ทำให้เรารู้ว่าพฤติกรรมของปลาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นเกี่ยวกับหนังสือตกปลานั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่แล้วนะผมก็ไม่ทราบว่า อาจจะหายไปช่วงน้ำท่วมนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรา จะทำอะไรเกี่ยวกับปลาก็แล้วแต่นะครับเราควรจะศึกษา เกี่ยวกับตัวเขาการดำรงชีวิตการกินอยู่ที่อยู่อาศัย แล้วเขาเป็นลักษณะไหน มันก็จะทำให้เราเลี้ยงปลา ชนิดนั้นนะอยู่ปลาชนิดนั้น ได้ง่ายขึ้นเมื่อเรารู้จักนิสัยใจคอเขานะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆมาด้วยนะแล้วกันนะครับช่อง เลี้ยงปลานะครับของผมนะสไตล์สายัณห์นะครับพิมพ์ว่าสไตล์สายัณห์ก็โอเคนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะมี อะไรหรือเกร็ดทริคเล็กๆน้อยๆเป็นทริคนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องปลาการเลี้ยงปลา มาให้เพื่อนได้ ชมได้ติดตามนะครับยังไงก็ ฝาก ทางช่องของผมไว้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย